ลุงนี้ไม่ช่วยอันนี้แล้วก็เราก็ขึ้นข้างบนเลยนะทุกคนชนะแล้วชนะแล้ว skin ตัวอะไรเข้าทุดเดิลทุดเดิลแมวขาวทุดเดิล skin S ใหม่ เอาล่ะดิดนิ้วให้ ออนนี่เป็นแมว เออ โอ้โหโอ้โหไม่ก็โอ้โหไม่ก็เออว้าวว้าวว้าวว้าเออเออว้าวว้าเออจูจูจู
A mouse has been tied to a rocket. Not bad. A mouse has been rescued.
เออเออจ่อยไม่ต้องห่วงระเบิดวาพีชีพ
A wedge of cheese has been pushed through.
เฟรมจะไม่ใช้ละไอวิชาบ้าเนี่ยวิชางงเงาเต่าตุนเนี่ย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว เฮ้ยเกินเฮ้ยออนนี่ฝากหน่อยดิเฟรมไม่ว่างถืออะ จอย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 ออนเฟรมเปิดประตูให้ยศกร ไปแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคเฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่เอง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  อย่ามานี่ไงนี่ไงฝากระเบิดหน่อยวาย จอยจอยจอย
Cheese.
โอ๊ยเจ็บ โบะแต่แต่ แต่เอ
A wedge of cheese has been pushed through.
อสวยตายแน่ออนนี่ คิดแล้วว่าออนนี่ที่จะโซนก้อนโอ้ยโอ้ยเบรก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 โอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god ออนนี่จะไม่เชื่อเฟรมหน่อยเหรอคำพูดเฟรมไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงถามจริงถามจริงเอาละจัดการเลยลุงเป็ดสวยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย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 เอ้ยไปแล้วเจอกันออนนี่บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โห เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อไอ ออนนี่ ช่วยด้วยทุกคน ออนนี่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 นี่นี่เอ้ยสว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 ยโอ้ my god เอ้ยสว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 ย <laughs> กำหมัดแล้วนะนี่ไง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 กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะเฮ้ยนี่ไง เมื่อกี้ทำใครเมื่อกี้ทำใครฮะเมื่อกี้ทำใครเมื่อกี้ทำใคร นี่ไงกำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะยังไม่จบยังไม่จบบอกเลยบอกเลยความแค้นนี้อ่ะสิบปีก็ไม่สาย เออใช่ขอต่อยก่อนขอต่อยก่อนนะ
A mouse has been tied to a rocket.
เออ ช่วยนานมาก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 
A mouse has been rescued.
จ่อยจ่อย จอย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 เจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิเอ อเจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิเออ
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
ว้าวมาเนี่ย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 อ๋อเอ้ยมาเนี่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 ยมานี่มานี่ฮะอ๋อนี่ทำใครอ๋อนี่ทำใครฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอครูดาวแป๊บนึงนะอ๋อนี่ขอขอขอหมัดสุดท้ายเฟรมขอเฟรมขอหมัดสุดท้ายเฟรมขอมานี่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  สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆ ดาวจะไว้ใจได้กา ใครใครทันเพลงนี้บ้าง ใครทันเพลงนี้บ้าง ไม่ไม่เพลงมันอยู่ tier super S ใจไม่สองพันเพชรคืออะไรเฮ้ยผมว่าทุกคนรู้ผมว่าทุกคนรู้ ผมว่าทุกคนรู้ว่าสองพันเพชรคืออะไร ไม่รอดหรอกบ๊ายบายระเบิดวาร์ปพีชีพ <laughs> ไม่ต้องพีชีพก็ได้สวย เอ่อยาทาเล็บอ่ะโหยิ่งเข้ากันใหญ่เลย อ่า what the fuck เรียบร้อยเบอร์สามแตกละ ไม่รอดหรอกเสียใจด้วย จอย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
A mouse has been rescued.
ปั๊บเอ๋ ยของจริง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  แย่ทุกคนแย่มากเลย โอ้สไปเออโอ้เยี่ยม สวยตามนั้น รัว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  โอ้โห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 ฟาดเผื่อฟาดเผื่อฟาดเผื่อ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โด โอ้โห โอ้เกินเกินเกินอยากรู้ล่ะ โอ้เสียเกาะช่างมันช่างมันช่างมัน
A mouse is on site.
เสียเกาะช่างมันทุกคนยังไงเราเสียเกาะอยู่ละ เฮ้บรอยเฮ้บรอยระเบิดว่าพีชีพอ้า เฮ้บรอย ใช่ใช่เซตเดียวไงเซต
A mouse has been eliminated.
เดียว
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ย เฮ้ยตั้งใจเล่นหน่อยดิตั้งใจเล่นหน่อยดิโอ้ my god กูเหลือจะเชื่อโอ้ my god โอ้ยเหลือจะเชื่อดูเวลดิสิ ระเบิดว่าพีชีพ <laughs> สุดยอดสุดยอด
A mouse has been eliminated.
รักทัฟฟี่จริงๆ อย่าคิดว่ารอดอย่าคิดว่ารอดสามสองหนึ่งระเบิดว่าพีเอ้ยเดี๋ยวลาบอมไอ้
A mouse has been rescued.
ใช้ได้ใช้ได้นี่ใช้ได้นี่ใช้ได้นี่ ได้เลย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 เหนื่อย <laughs> ระเบิดจนเหนื่อย เอามาไม่รอดไม่รอดไม่รอดมันจบละมันจบละมันจบละ
The mice have picked up some cheese.
ระเบิด ว่าพีชีพเรียบร้อย <laughs> สวย โอ้ my god โอ้ my god แปลระเบิดทุกคนแปลระเบิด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  <laughs> ระเบิดว่าพีชีพ <laughs> ไม่ต้องใช้ฝีมือเลย <laughs> ระเบิดว่าพีชีพอย่างเดียวโอ้ my god เออมันเราไม่รู้อ่ะแล้วทุกคนต้องเสียถ้าถ้าทัปปี้ก็ต้องกดเกาะงี้ทัปปี้ก็กดกิ้งงี้เหรอคิงกดเกาะงี้เหรอมันไม่คุ้มนะถามผมผมรู้สึกมันไม่คุ้มเลยอ่ะ อืมไอ้โดนเฉยโอ้ my god โอ้ my god สวยงามสวยงาม โอเคสวยสวย สวย สวย โอ้เกินเกินเกิน
They pushed through a wedge of cheese.
แหมเรา นี่มัน top form จริงทุกคนอ่ะโอ้ my god ปึ๊บเอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกสมาธิอ่ะเอ อเข้าใจอยู่
They pushed through two wedges of cheese.
เนาะ ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเสียดายเสียดาย
A mouse has been rescued.
อืม
A mouse has been rescued.
โอเค โอเคเรียบร้อย เล่นกลางอากาศได้ก็ไม่ยากครับเฮ้ยมานี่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  ปึ๊บเออสวย <laughs> มาเน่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 
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ